มาทำงานบ้านกันค่ะ
ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมาอีกแล้ว
ตัวช่วยที่จะทำให้การล้างห้องน้ำง่ายขึ้น หัวฟองน้ำมีน้ำยาทำความสะอาดในตัว
และนี่คือสภาพห้องน้ำที่นัทไม่ได้ล้างมาเกือบสองสัปดาห์เรามาลองล้างกันเลยค่ะ
เดี๋ยว หัวฟองน้ำจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง
ข้อดีคือจะไม่สะสมแบคทีเรีย และถูกหลักสุขอนามัยด้วย
ฟองน้ำเมื่อโดนน้ำจะมีความอ่อนตัวสามารถซอกซอนทำความสะอาดชักโครกได้ง่าย
สาม เคยใช้แปรงทำความสะอาด
แปรงที่ใหญ่เกินไปทำให้ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง
ท หลังจากที่ใช้เสร็จก็แค่กดทิ้งไม่เลอะมือ
จัดเก็บง่ายประหยัดพื้นที่ให้การล้างห้องน้ำ
ทำ เป็นเรื่องที่สะดวกและง่ายขึ้นมากๆตัวช่วยที่จะมาจบปัญหาฝุ่นเล็กๆบางทีแฟนนอนหลับ
ลูกกลิ้งทำความสะอาด บางทีเราก็ขี้เกียจดูดฝุ่น ก็ไม่อยากให้เสียงเครื่องดูดฝุ่นไปรบกวนแฟน ตัวช่วยนี้สามารถจัดการฝุ่นได้ง่าย
ใช้เวลาไม่นาน
ๆ ที่สำคัญไม่มีเสียงรบกวนด้วยจากฝุ่นในบ้านสามารถจัดการฝุ่นตามเสื้อผ้าได้ด้วยใช้งานง่ายสะดวกมากๆ
นอก ยัง ใช้
ชุดไม้กวาดมีแปรงในตัวพร้อมที่โกยผงสีขาวสะอาดตาวัสดุมีคุณภาพเป็นอันตรายต่อสุขภาพโกยผงที่มาพร้อมแปรงในตัวช่วยทำให้เศษต่างๆไม่ติดไม้กวาดอีกต่อไปโกยผงได้รับการออกแบบมีฟังก์ชันกดลงแบบแท่งผมจะร่วงจากฟันที่โกยผงด้านในของที่โกยผงพื้นที่ในการจัดเก็บชุดถังปั่นไม้ถูผ้าไมโครไฟเบอร์สัมผัสนุ่มสามารถปัดฝุ่นได้ทุกชนิดมีแปรงในตัวช่วยทำความสะอาดผ้าม็อบมีช่องเติมน้ำยาทำความสะอาดปั่นสามารถแยกน้ำสะอาดและน้ำสกปรกใช้งานเสร็จสามารถเททิ้งได้ง่ายๆไม้ม็อบวัสดุเกรดพรีเมียมหัวม็อบพับได้เข้าถึงทุกมุมเติมน้ำยาแล้วเราไปลองถูกันเลยปั่นช้าผ้าจะหมาดปั่นเร็วผ้าจะแห้งรู้สึกแรกที่ลองถูรู้สึกได้เลยว่าผ้าม็อบถูลื่นมากผ้าม็อบที่พับได้บ้านสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆ
มา สี วัส ไม่ ที่ จะ ไม่ ที่ ให้ เส้น ไปด้าน ประหยัด ชุด และ เนื้อ สาม และ มี ถัง เมื่อ ด้ามจับ หัว อับ รอบ รอบ ความ รู้ และด้วย ทำให้ เจออุปกรณ์ดีๆที่อำนวยความสะดวกให้อยากทำงานบ้านเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลย
ทำ บ้านสะอาดคนอยู่ก็มีความสุข